เรื่องถัดไปนะคะวันนี้คณะรัฐมนตรีก็อนุมัติหลักการนะคะร่างพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้เสนอเข้ามานะคะซึ่งร่างพรบฉบับนี้ก็เป็นการแก้ไขปัญหาเป็นการแก้ไขกฎหมายฉบับเดิมของปี 2562 ซึ่งฉบับใหม่ที่แก้ขึ้นมานี้สาระสำคัญก็คือเป็นการกำหนดให้ผู้ป่วยที่ได้รับการรับรองจากผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนประยุกต์ผู้ประกอบกิจการเกี่ยวกับการผลิตด้านเกษตรกรรมและเกษตรกรที่ดำเนินการผลิตภายใต้ความร่วมมือกับผู้ได้รับอนุญาตและบุคคลอื่นตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเห็นชอบนะคะสามารถ ได้รับใบอนุญาตให้ผลิตนำเข้าส่งออกและจำหน่ายหรือไว้ในครอบครองยาเสพติดให้โทษประเภทที่5หรือกัญชาได้นะคะซึ่งกฎหมายฉบับนี้จะช่วยแก้ไขปัญหาการเข้าถึงการรักษาพยาบาลของประชาชนที่ต้องการใช้กัญชาเพื่อยารักษาโรคและเป็นการพัฒนาองค์ความรู้และต่อยอดทางเรื่องของกัญชาทางด้านการแพทย์ ทั้งนี้กฎหมายเดิมจะเป็นการเริ่มต้นที่เป็นการเริ่มต้นปลดล็อกกัญชานั้นจะกำหนดให้เฉพาะหน่วยงานของรัฐหรือผู้ที่ขออนุญาต จึงจะสามารถผลิตนำเข้าส่งออกได้นะคะซึ่งส่งผลให้การพัฒนาและก็ต่อยอดในเรื่องของกัญชาทางการแพทย์อยู่ในวงจำกัดขณะที่ผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยการแพทย์แผนไทยประยุกต์หรือหมอพื้นบ้านไม่สามารถที่จะขออนุญาตปลูกกัญชาได้เพราะฉะนั้นก็มีการแก้ไขกฎหมายฉบับใหม่นี้ขึ้นมานะคะในขณะเดียวกันกฎหมายฉบับนี้ยังได้กำหนดเกี่ยวกับกระบวนการเก็บรักษาและก็ทำลายยาเสพติดหรือของกลางด้วยถ้าหากพบว่ามีการยึดหรือริบยาเสพติดให้โทษหรือกัญชานี้นะคะสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ในทางการแพทย์ได้เลยนะคะไม่ต้องเก็บรักษาของกลางไว้เป็นเวลานานทำให้สิ้นเปลืองงบประมาณและก็สถานที่เก็บรักษา ทั้งนี้หลังจากที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติหลักการร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะก็จะส่งให้สำนักงานกฤษฎีกาตรวจพิจารณาแล้วก็ส่งให้กรรมการประสานงานสภาผู้แทนราษฎรพิจารณาก่อนที่เสนอสภาผู้แทนราษฎรต่อไปนะคะ